กลับมาครับกับบอกข่าวเว่าอีสานในช่วงนี้ครับก็ยังเป็นเรื่องราวของข่าวทั่วไทยอยู่นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอืม
ในการที่นำเสนอข่าวในประเทศ แต่ก็มีกีฬามีบันเทิงนะครับแล้วก็มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันอย่างสม่ำเสมอเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ อืม แต่ว่าก็เน้นย้ำกันแน่จักหน่อยนะคะพี่น้องคะสำหรับเรื่องราวของเสือเนาะที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ 3ตัวงามๆนี่นะคะผู้ใดอยากเป็นเจ้าของเสือนะคะกะส่งเป็นข้อความเข้ามานะคะทั้ง
ครับ
4838377 นะคะโดยการวงเล็บนะคะบอกว่า บอกข่าวเว่าอีสานนะคะก็ส่งเข้ามาปกตินี่แหละนะคะแล้วก็สิได้ลุ้นเสือนะคะสัปดาห์ละ2ตัวเด้อจ้ะเด้อนะคะนี่สวยๆงามๆแบบนี้นะคะ
ครับ ครับเสือสัปดาห์ละ2 ตัว นะครับนอกจากได้เสือแล้วนะครับท่านผู้ชมก็มีโอกาสในการจะไปให้คะแนน
ค่ะ อืม
นะครับคะแนนของหมอลำสิ่งที่กำลังเข้าสู่ช่วง
ค่ะ จ้ะ
10 คู่นะครับสิคัดให้เหลือ5คู่
อืม ค่ะ
นะครับแต่ละคู่ก็มีความสามารถทั้งนั้นเลยครับหน้าตาสวยเป็นเด็กน้อยวัยรุ่นรุ่นใหม่แต่ว่าล่ำได้ล่ำสิ่งได้อย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เหมาะเจาะนะครับร้องเพลงกับมวลนะครับแล้วก็ให้คะแนนกะโดยการส่ง
อืม
SMS มาที่เบอร์เดียวกันเนี่ยครับ
จ้ะ
4838377นะครับพิมพ์ MV นะครับตัว
อืม
M ตัว V นะครับว่าแมนสระ A ออ่างเด้นะครับ MV แล้วก็06หรือ
ค่ะ อืม
08ประมาณนี้นะครับ
ก็ว่ากันไปนะคะก็ติดตามให้กำลังใจสำหรับผู้เขาแข่งขันเนาะจ๊ะเนาะ
แล้วแต่ผู้ใดสิมักเบอร์ใดนะครับให้กำลังใจกัน
นะคะงวดเขามาทุกที่แล้วนะคะสำหรับการประกวดเนาะนะคะอ่ะไปที่เรื่องราวของไฟไหม้นะคะเป็นไฟไหม้บ้านพักวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงนะคะวอดไปหนึ่งหลังค่ะทรัพย์สินเสียหายเกือบล้านบาทเลยทีเดียวนะคะเบื้องต้นก็คาดว่าน่าสิมาจากไฟฟ้าลัดวงจรนั่นเองค่ะ
ครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลเมืองพัทลุงครับกำลังซอยกัน
ค่ะ
ทำการฉีดน้ำสกัดไฟนะครับหลังจากที่ได้รับแจ้ง
อืม
จากยามรักษาความปลอดภัยหรือรปภ.ของวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงซึ่งตั้งอยู่ในท้องที่หมู่1ตำบลควนมะพร้าวนะครับอำเภอเมืองพัทลุงนั่นแหละครับ
อืม
ริมถนนบันแรกควนกุฏิวสันครับว่ามีเหตุไฟไหม้บ้านพักในวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงก็เลยพากันไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทลุงนั่นละไปนะครับในที่เกิดเหตุก็ไปพ้อไฟกำลังลุกไหม้บ้านพักหลังหนึ่งหลังจากที่ฉีดน้ำสกัดเพลิงโอ้ยมันสิเหลืออย่างมันเป็นบ้านแล้วมันกลางเบานะครับในประมาณ45นาทีไฟก็หยุดลง แต่บ้านพักหลังนี้ครับซึ่งเป็นสองชั้นแบบก่ออิฐถือปูนซึ่งเหลียวบ่เห็นอิฐบ่เห็นปูนแล้วถือไฟไหม้เบิดหลังเลยครับทรัพย์สินในบ้านก็เสียหายเบิดเลยเบื้องต้นครับตำรวจคิดว่ามันน่าสิมีความเสียหายบ่ต่ำกว่า
อืม
800,000 ละนะครับ
ค่ะซึ่ง การสอบสวนในขั้นต้นก็ทราบว่าบ้านพักหลังดังกล่าวเป็นบ้านพักลูกจ้างประจำนะคะโดยแบ่งแยกเป็น2คู่หาแต่บ่มีผู้ใดเข้าไปพักอาศัยเนื่องจากว่าลูกจ้างประจำส่วนใหญ่ก็สิมีภูมิลำเนาอยู่ใกล้กับวิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงนั่นเองนะคะนายอภิชาติแก้วกระจ่างค่ะอายุ27ปีอยู่บ้านเลขที่565/4 หมู่ 3ตำบลเขาชัยสนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงและก็นายสุริยันกุมารจันทร์อายุ28ปีอยู่บ้านเลขที่9หมู่ 2ตำบลควนกดอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นครูอัตราจ้างของ วิทยาลัยนะคะก็เลยเข้าไปพักอาศัยในบ้านหลังดังกล่าวจะได้ก็ตามสร้างค่ะในตอนเกิดเหตุนายอภิชาติกับหมู่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปกินข้าวนอกวิทยาลัยนะคะเนื่องในวันเกิดของเจ้าของโดยมีนายสุริยันนอนอยู่ในห้องเดียวห้องติดกันเพียงผู้เดียวต่อมาได้เกิดไฟติดขึ้นในห้องของนายอภิชาติและก็ได้ลุกลามอย่างรวดเร็วจนไฟเนี่ยลุกลามไหม้ทั้งสองห้องทั้งสองชั้นชั้นบนและก็ชั้นล่างจนเหตุให้บ้านพักหลังดังกล่าวร่วมทรัพย์สินภายในบ้านของครูอัตราจ้างทั้งสองคนได้รับความเสียหายทั้งหมดนะคะในเบื้องต้นตำรวจคาดว่าน่าจะเป็นประเด็นไฟไหม้น่าสิมาจากไฟฟ้าลัดวงจรนั่นเองค่ะให้
อืม ครับ ฮะ
เพิ่นให้
ให้แต่เนาะไฟไหม้บ้านเมิดเลย
คือออกไปวันเกิดนะคะปรากฏว่ามาไฟไหม้ในช่วงของวันเกิดเจ้าของ
นะครับ จำได้ดีคักบัดนี้นะครับครบรอบเท่าใดนี่
นะคะจริงๆเป็นวันเป็นนี่เพิ่นนี่ไปเพิ่นให้เห็นปะ
นะครับ28 ปีแต่
โอ้ย
นะครับไฟไหม้บ้านไหม้เมิดเลย
หมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ
เก็บเงินไว้หลายๆว่าสิเอาไปฝากธนาคารกับไฟไหม้เบิดเลย
ค่ะ
นะครับนี่เป็น ไฟไหม้เนาะมันบ่ได้ว่าอันนี้บ่ไหม้เด้อเลือกใหม่ก็บ่แม่นเด้มันไหม้หมดเลย
คือออกไปก็ออกมาได้แต่โตนะแต่ว่ามันใหม่ใหม่หมดกลางอีหลีไหมมึงเนี่ย
เบิ่งนี่นะครับเห็นแต่ ปุ่นของเอาใหม่หมดเลือกใหม่
เจ้าของเป็นคู่เจ้าของเป็นอันนี้
ครูอัตจ้างบ่
เ
อันนี้เป็นบ้านพัก
ป็นคู่อัตราจ้าง
เป็นบ้านพักทางราชการนี่แหละ
พนักงานลูกจ้างบ้านพักลูกจ้างประจำแต่ว่าของเจ้าของเป็น
ครูอัตราจ้าง
คู่อัตราจ้าง
นะครับ จ้าง มีเงินเดือนนะครับตามอัตรา
มันก็เป็นอันนี้น้ำเนาะเป็นบ้านใหม่เนาะมันก็ไปใหม่อย่างรวดเร็วนำ
บ้านใหม่บ้านปูน กับบ้านเฮาสมัย ทุกมื้อนี้ทั้งต่างจังหวัดก็เป็นบ้านจังซี่ล่ะทั้งเทิงเป็นไม้ทั้งล่างเป็นปูนเนาะ
บ้าน ก่ออิฐถือปูนนี่สิเนาะ ก็ต้องระมัดระวังฟืนไฟนำเนาะโอ้
นะครับ
มึงในแต่รู้ตนนะ
เบิ่งใหม่เมิด
ว่าข้างล่างเรือแต่ผ่าตากอยู่หั่น
ก็จังซี่ล่ะครับผมก็เคยเป็นตอนใหม่บ้านพักคือกันครับแต่ว่าก็ไปกินก๋วยไปกินข้าวต้มคือกันครับเห็นรถว้าวว้าวผ่านไปอุ้ยบ้านไฟไหม้บ้านไผน้อว่าซั่นนะครับบ้านสวยว่าพอกินอิ่มแล้วกลับไปไหม้บ้านเจ้าของครับ
บ้านไผวะ <laughs> <laughs>
<laughs> ครับแต่ว่าบ่ให้ได้หัว
ตลกดิ
<laughs> พากันนั่งเบิ่งไฟไหม้บ้านรถแล่นกายก็บ่ไปนำเขาซั่นนี่ปรากฏว่าไหม้บ้านเจ้าของครับนั่นคือเรื่องราวของไฟไหม้ไปที่การพนันบัดนี้
ค่ะ นะคะ อ่ะ ค่ะนะคะเจ้าหน้าที่ทหารกับสนที่กำลังนะคะบุกเขาจับกลุ่มนักพนันนับร้อยนะคะพากันแตกยั่วแตกกระเจิงกันเลยทีเดียวนะคะ
นะครับ ซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่าร้อยเอกจิรศักดิ์สำราญพัฒน์ครับเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยของจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยนะครับก็มีการสนธิกำลังกันกับตำรวจนะครับและก็ฝ่ายปกครองจับผู้เล่นการพนันบริเวณทุ่งหน้าท้ายบ้านน้อยโน่นบกวสันครับอยู่หมู่ที่4ตำบลโพชัย อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนั่นแหละครับตอนที่เจ้าหน้าที่เขาจับกลุ่มนักพนันตกใจแตกออกคนละทางต่ำสูงเศร้าเว้าเลยบัดนี้
อืม <chuckles> ค่ะ
ไปคนละทางเลยครับทิมไว้นี่เงินทิมอยู่นี่นะครับแล่หนีซึ่งใกล้กันก็มีการจัดงานศพห่างจากจุดที่มีการกางเต็นท์รับนับสิบหลายสิบเมตรอยู่ว่าซั่นครับเจ้าหน้าที่ก็ได้รับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนว่าโอ้ยคนมาลักเล่นไพ่เด้อ3
อืม ค่ะ อืม
มื้อ 3 คืนละเสียงดังว่าซั่น
อืม
แล้วขับรถเข้ารถออกเมิดมือรบกวนสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาอยู่บริเวณนี้เลยก็บ่ได้เกี่ยวของกับงานศพดอกบ่ฮู้จักเจ้าภาพพร้อมซั่นนี่
ค่ะแต่ที่น่าสังเกตนะคะก็มีรถยนต์จอดอยู่หลายสิบคันทะเบียนต่างจังหวัดซึ่ง <laughs> บ่ได้มาร่วมงานศพนะคะแต่ว่าแฝงเขามาเล่นการพนันจากพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงนะคะก็มีนักพนันหลายร้อยคนนั่งหน้าดำคร่ำเครียดอยู่ภายในเต็นท์นะคะเจ้าหน้าที่ก็บุกเข้าไปสามารถจับกลุ่มได้เพียง7คนเท่านั้นนะคะพร้อมกับอุปกรณ์การเล่นการพนันไฮโลเป็นจำนวนหลายเลยโดยมีนางมณีผลสง่านะคะอายุ44ปีรับว่าเป็นเจ้ามือรับกินรับใส่ว่าซั่นส่วนด้านหลังก็เป็นธงหน้าโล่งเลยนะคะมีทางเขาเพียงด้านเดียวก็เฮ็ดให้นักพนันเลี้ยวบ่เห็นเจ้าหน้าที่ที่ตั้งแต่เขามามีโอกาสได้บ่มีโอกาสได้เตรียมตัวหลบหนีว่าซั่นนะ
ครับ ครับระยะหลังๆก็ได้มีกลุ่มบุคคลเข้ามาคุยกับญาติผู้ตาย
อืมอืม อืม ค่ะ
นะครับว่าขอเล่นการพนัน3 มื้อ
อืม
5 มื้อ
อืม
ก็มีการจ่ายเงินซอยค่าศพละ
อืม
แต่สิตกลงกันได้ว่าซั่นเท่าใดก็ว่าไปก็มีกลุ่มคนมีสีลังคนนะครับเอื้อประโยชน์อยู่เบื้องหลังว่าซั่น
อืม โดยก็มี อืม อืม ค่ะนะคะ
นะครับเป็นการลักลอบแอบเปิดบ่อนการพนันแฝงมันปะแฝงในงานศพ
ในงานศพในเขตจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ได้นำตัวนักพนันทั้งหมดที่มาที่สถานีตำรวจภูธรเมืองหนองบัวลำพูและก็ได้แจ้งข้อหาว่ารวมกันเล่นการพนันไฮโลพนันเอาทรัพย์สินกันโดยผิดกฎหมายสอบถามผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพนำส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองบัวลำพูเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะมีญาติเฮาบ่แถวนี้
โอ้ ปรับผู้ละ500 บาท
เบิ่งกันนะ
นะครับหนองบัวกับอุดรติดกันแล้วก็กลับบ้านไปเต
ค่ะ อืม
นะครับจากพักมืออื่นก็จะมาเอาเด้อกระดานไฮโล
ค่ะ <chuckles>
<laughs> นะครับ นี่ครับมื้อนี้ขอข่อยมู่ข่อยเล่นก่อน
โอ้นะเบิ่งเนี่ย มีแต่ผู้หญิงอันนี้เฒ่าแล้วหนี้ว่าท่านซะเนี่ย
ส่วนมากผู้หญิงเล่นผู้ชายก็สิ
เบิ่งเนี่ยสู่กล้องอีกต่างหาก
เก็บตรง
เออ
<laughs> นั่งเก็บตรงผู้หญิงเล่นผู้ชายนั่งเก็บตรง
เบิ่งเนี่ย ตอนแรกนึกว่างานศพบ่แม่น
เก็บตรงนี่ได้หลายเด้
เออ
นะครับอันนี้พวกนี้ก็ได้ก็จ่ายค่าตรง
ค่ากาแฟดิ
นะครับตาละ100ตาละ50 บาทก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าพ่อตำรวจมาเนี่ยเบ้
ค่ะ อืม
ยนะครับแลนหันปันหยัง
เออหันปานมาครั้งดิ
นะครับ บ่เคย แลนจักเทื่อกับแลนเร็วกว่าผู้แลนเป็นพุ่น
อืม ค่ะ
นะครับอยู่เทิงปลายไม้พุ่นเรื่องเทื่อจะขึ้นไปได้จังใด
อืม
นะครับ
<chuckles>
นี่คือเรื่องราวของนักพนันนะครับยานตำรวจนี่เบ้ยยานคัก
ค่ะ เออ
นะครับไปรษณีย์สิมา อันเอาจดหมายมาให้ว่าเป็นตำรวจไปแต่คนละทางว่าน้ำลายเด่น
<chuckles> บ่เอาดิ เออ ไอ้ทหารที่ไปเจ้านี่มีญาติเจ้าของไหมมีญาติทหารปะ หาทั้งเดือไปจับยาเจ้าของเนี่ย
ไปพระเจ้าเมื่อบ้านเจ้าใจครับปรับแล้ว
เห็นปะโอ้มีฮอตฟ้าติบเขาเว้ย
นี่แหละอันพวกฟ้าทิพย์เขากระดาษเดี๋ยวมืออื่นจะมาเอาเด้อนี่คอยเล่นกัน
จะว่านี่ที่ออกมานี่ต่ำหรือสูงเอา
ฮะ
11ไฮโลตัวหัน
จากแล้วนะครับ
3 3 2อันแล้วก็
คอยเล่นบ่เป็น
5ก็เป็น11
คอยเห็นแต่ต่ำๆสูงๆนี่แหละ
ถ้าได้11 ไฮโลนี่สิได้หลาย
แม่นบ่11ไฮโลอัน6 4เอียวนี่มันหยังซั่น
เออ ฮะ
11ไฮโลนี่บ่
6 4เอียวนะ
<laughs> นะครับพอ6 4ก็10แล้วเนาะนะครับบวกเอียวเข้าไปก็เป็น11พอดี
นะคะ ค่ะ
นะครับนั่นคือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันครับไปที่อีกข่าวหนึ่งครับตีกันบัดนี้โอ้ยได้หลายทุกอบายมุขเลยทีเดียวนะครับ
นะ ค่ะ ค่ะ นะยกพวกตีกันจ้าละวันเลยนะคะชาวบ้านกันหนีกันวุ่นวายในคอนเสิร์ตของพี่ปูพงษ์สิทธิ์นะคะ
เป็นไปเล่นยุไซตีกันมองหันนะครับเราก็เปิดอิมตีกันฟุ้นตลบกลางคอนเสิร์ตปูพงศิษฐ์นี่แหละครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นการเล่นคอนเสิร์ตแต่ละเทือนี่วัยรุ่นตีกันดูนะครับจนลังเทือนี่เจ้าของคอนเสิร์ตเราบอกว่าโอ้ข่อยอยากว่างไม่ได้ว่าสันว่าแม่นย้อนอยากบ่เอาร้องเพลงดอกแต่ว่าข่อยเบื่อเขาตีกันนี่แหละครับตอนนี้ก็50
เออ ค่ะ นะ
ปีแล้วเนาะ
ค่ะนะ
นะครับเพื่อบ่อยากให้เกิดการสูญเสียกันหลายเพราะเราก็เลยอยากเศร้าเล่นสันเดีครับเพราะแต่ละท้องที่เนี่ยก็ยังมีการตีกันอยู่มันตีกันไปบักใหญ่ได้บัดนี้เนาะ
ค่ะนะ ค่ะล่าสุดค่ะมีการแชร์คลิปพันคุณ ฮิปสเตอร์นะคะ อย่างเนี้ย
ฮิปเตอร์โซเครติสนะครับ
นะโดยระบุว่าเป็นเหตุการณ์ในระหว่างคอนเสิร์ตของศิลปินปูพงษ์สิทธิ์นะคะตีกันในงานไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมค่ะในคลิปชาวบ้านกันหนีกันจ้าละวันเลยนะส่วนคนตีกันใส่กันบ่อย่างเลยไงงานนี้เห็นแล้วบอกเลยว่าเพลียใจคุณปูพงษ์สิทธิ์คือกันว่าสั่น
ครับผม
โอ้ยเนาะ
เราด่าเลยเด้อยู่ทั้งเวทีเราด่าเลยเด้ธรรมดานี่
โอ้ย
เอ้ย ไปฮะ นะครับตีกัน นะเห็นว่าลม
ม่วนม่วนแปลว่ามวนโอมุน
ตีอยู่ใส่บุญ
นครพนมงานไหลเรือไฟ
ตีกันเจ้าเลยเนี่ยนะครับไม่ยังมียังยกตีกันเบิดนะครับ
นะคะ ผิดเพียง8
อันนี้
ครั้งถึง9จะที่ไหนว่าสั่นก็ตีมันครบ10เสร็จแล้ว
<laughs>
นะพี่ปูแล้วก็เคยปล่อยไปเทื่อนึงละเด้นะตี
เห็นไหมโอ้ยได้แห้ง
นะ อันใดก็เป็นตังสัตว์นะ
คอยยังคอยยังคอยเนี่ย
จะคอยโอกาสที่เธอดึกค้อนมานะติ
ยังรอ นะครับไปโช
บนแมนเด้อันคือ
ใส่บังดากเตะ
แทนที่เขาอันนี้เนาะ
เป็นนี่สุดไอ้ ผ่านลงไปว่างั้นเราถึงเตะดากนะครับแต่ว่าโปรเซก มน
นี่มีอันนี้นำนี่มีสหอเขามาห้ามปาม
อย่าง โอ้ย
เหยียบข้อไปพร้อมจื้อบ่บัดนี้
นะครับ สหกับเอาบอยู่นะครับสหผู้เดียว2 คนหนึ่งนะครับ
โอ้ยมากันหลายสหเขามานั่น
นะครับ
อันหัวซ้ำกำปั้นนี่แม่ไปตีกันบ้างไหม
เห็นไหมตีกัน มันกับบ่มีหม่องนัดเนาะมันก็ตีกันได้แต่ย่ามมัน
มันบ่แมน
งานนี่ล่ะ
เขาไปสร้างความบันเทิงเรื่องใจให
เอ้ยเตะดาก <laughs> พอ้ดีศูนย์นะครับถือเตะดากแล้วทุ่มมันนี่ใส่เลยบัดนี้ รู้ไหมว่ามันหนัก มน มนเอิ้นซื้อบ่ซื้อบ่มนแต่
บ่แม่นมุน
ว่ามันเอิ้นบักมน
นะคะ เขาไปสร้างความบันเทิงเรื่องใจให้พี่น้องเอ้ยก็ไปตีกันนะคะ
ครับ นะครับ
คือแบบนี้เขาก็บ่กล้าจ้างพี่ปูพงษ์สิทธิ์ไปเล่นคอนเสิร์ตได้บัดนี้เพราะว่าไปย่ำใดก็ตีกันย่ำนั่นจังซี่นะ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือคนที่เดือดร้อนคือหยังคือประชาชนคนที่อยากไปเบิ่งงานเบิ่งหยังจังซี่ต้องมาแล่นหนีแบบว่า
แม่นบ่ เจ้าต้องแลนแต่ละเจ้าก็อยู่หัน
อุ้ย
<laughs> ไม่ต้องแลน
บ่แล่นกับมุนนั่นแหล้ว
นะครับมุน
ก็สิม่อนม่อนคือจังตัวนั้น
นะครับเดี๋ยวไปพักตีกันจะเข้ากันครับเดี๋ยวจังกลับมาว่ากันต่อเรื่องของบอกข่าวเว่าอีสานครับ
นะอะ ค่ะ